สวัสดีครับทุกคน มาดูมะนาวทูลเกล้ากันนะ ทานข้าวเช้ากันหรือยัง อย่าลืมทานข้าวเช้านะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมด้วยกันตลอดไม่ลืมกันไม่ทิ้งกัน เขาออกดอกแล้วเพื่อนๆ ลูกยังไม่ทันแก่เต็มที่เลยมีลูกเล็กลูกใหญ่นะ ดอกเต็มต้นเลยตอนนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า เราก็ดูแลเขาแบบธรรมชาตินะ ไม่มีเร่งยาไม่มีอะไรเลย ใส่ก็ใส่ปุ๋ยหมักพืชสด รดด้วยน้ำปลาหมักนะ ต้องขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวไม่รู้รถหาเสียงจะมาหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายของการหาเสียงวันเสาร์นะ มีดอกทุกช่อเลยนะครับ อันนี้บานแล้วเห็นไหมนี่ เหมือนว่าเขาจะออกเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ออกตลอดออกทั้งปี ลูกเก่ายังโตไม่เต็มที่ออกดอกแล้ว ขอให้เขาติดเยอะๆนะเราก็ดูแลแบบธรรมชาตินะเพื่อนๆไม่ได้ไปเร่งยาเร่งอะไรนะ ปุ๋ยก็ให้ปุ๋ยหมักพืชสดกับน้ำปลาหมักแค่นั้นเองสองอย่าง ยาฆ่าแมลงอะไรก็ไม่มีเลยนะเพื่อนๆ ลูกเก่ากำลังจะเริ่มใหญ่แล้ว ออกดอกแล้วก็เหมือนกับพันธุ์นี้ออกดอกทั้งปีนะเห็นไหมครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ คนซ่อมรถปลูกผักนะ อันไหนดีก็เอาไปใช้นะ อันไหนไม่ดีก็เก็บไว้ที่นี่นะครับ การดูแลก็ไม่มีอะไรนะเพื่อนๆรดน้ำทุกวัน ถ้าดินแห้งเราก็รดน้ำทุกวัน ให้ปุ๋ยหมักก็อาทิตย์ละ3 วัน แต่น้ำปลาหมักก็วันเว้นวันนะ ออกดอกเต็มต้นเลยตอนนี้ แต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชม โปรดติดตามคลิปต่อไปนะ คนซ่อมรถปลูกผักนะ ขอทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ